สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหม นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด ห้า deck เลือกตามสัญลักษณ์ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่งนะคะ ใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหมนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่ง งานอดิเรกของคุณนี้นะคะ คุณทำมันด้วยความรักนะ คุณชอบที่จะทำมัน คุณใช้ความพยายามมากๆ ที่จะสร้างสรรค์งานนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ บางทีคุณก็พบกับอุปสรรค มากมาย บางทีคุณก็ไม่รู้ด้วยว่า ด้วยความที่คุณชอบที่จะทำมันเนี่ย คุณจะ ทำยังไง นะคะ คุณจะทำยังไงให้มัน ให้มันแก้ไขปัญหาที่คุณพบที่คุณเจอ มันเป็นงานที่ยาก คุณจะต้อง เรียนรู้มันนะคะ คุณจะต้องใช้ เวลากับมันเยอะๆมากๆเลยทีเดียว แล้ว มันก็เป็นความหวังของคุณด้วย คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ ตอนนี้มันกำลังเป็นการทดลองของคุณนะคะ มันเป็นการ ที่คุณเนี่ยอยากจะ ให้มัน สามารถจะต่อยอดออกไปได้ แต่ตอนนี้นะคะ ด้วยความว่าคุณ ยังไม่ได้ เข้าที่เข้าทางของคุณนะ คุณยังจะต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการสร้างสรรค์งานนี้อีกเยอะ บางทีคุณก็เบื่อเบื่ออยากอยากนะคะ อยากทำบ้าง ไม่อยากทำบ้าง คุณเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะ คุณมีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้ว คุณทำมันเนี่ยเพื่อความ สุขนะคะ เพื่อสนองความสุขของตัวเอง ดังนั้นในเรื่องของรายได้เนี่ย คุณไม่ได้มองมัน ไม่ได้หวังว่าจะเอางานนี้มาเป็น รายได้อะไรเป็นกอบเป็นกำ นะคะ คุณทำมันด้วย เพื่อจะให้มัน เชิดชู เชิดชูจิตใจของคุณ ทำให้คุณได้ รู้สึกว่า มันมีสิ่งอะไรที่มาทำให้คุณรู้สึกแช่มชื่นขึ้นมา ดังนั้น งานอดิเรกของคุณนี้ คุณก็ไม่ได้หวังจะสร้างรายได้อยู่แล้วนะคะ มันก็ คงจะไม่ได้นำรายได้มาสู่คุณ เพราะคุณเองมีฐานะมั่นคงอยู่แล้ว แล้วคุณก็ยังจะต้อง แก้ไข ยังจะต้องแก้ปัญหา ในงานอดิเรกของคุณเนี่ย ให้มันสำเร็จเสียก่อนนะคะ มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะ ต้องเผชิญกับ สิ่งที่มันรู้สึกว่ายากสักนิดหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับการทำงานอดิเรกของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สองนะคะ ใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหม นะคะ มาดูกันว่า มันจะทำเงินให้คุณได้ไหม นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง งานอดิเรกของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ยากนะคะ ยากอยู่เหมือนกัน คุณอาจจะ รู้สึกถึงความ ที่คุณ จะต้อง ไม่สมหวังกับมันมาแล้วอะ คุณอาจจะทำแล้วสร้างสรรค์งานนี้แล้ว แล้วอาจจะต้อง แก้ไขใหม่ หรือว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือคุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่า มันหนักมากสำหรับคุณนะคะ ในการทำงานชิ้นนี้ จนทำให้คุณไม่อยากจะทำอีกต่อไปแล้ว นะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณมีความเพียรพยายาม สร้างสรรค์มัน จนมันสำเร็จเนี่ย คุณก็จะรู้ นะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า สิ่งนี้ มันสามารถจะพลิก ชีวิตของคุณได้เลย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยทีเดียวนะคะ แต่คุณจะต้อง ทุ่มเทกับมันอย่างสุดความสามารถ คุณอย่าหมดหวังหมดกำลังใจหมดพลังในการสร้างสรรค์มันขึ้นมานะคะ คุณจะต้องทำมันต่อไป จะต้องต่อยอดมันขึ้นมาให้มันสำเร็จ คุณจะต้องมีการวางแผนเสียก่อน วางแผนในการทำงาน ในการจัดการของคุณ ในเรื่องนี้นะคะ ถ้าคุณวางแผน เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็มีการ มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างไม่ลดละเนี่ย มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ แล้วงานชิ้นนี้ มันอาจจะ โด่งดังไปถึงต่างประเทศได้ นะคะ ที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมา คุณจะ ได้รับความยุติธรรม นะ หมายความว่า สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนั้น มันจะไม่เสียเปล่า ถ้าคุณต้องการที่จะให้มันทำเงินให้กับคุณ นะคะ ไพ่แนะนำว่า ถ้าคุณไม่สบายใจ ถ้าคุณพบทางตัน หาทางแก้ไขไม่ออก ให้คุณลองไป กราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ที่วัดที่ สถาน ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เป็นพระสงฆ์หรือเป็นใดๆนะคะ ที่คุณนับถือคุณไปขอพรจากสิ่งนั้น นะคะ แล้วมันจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคุณ ในการที่จะสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ให้สำเร็จนะคะ คุณจะต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาเสียก่อน ขั้นต่อไปจึงจะเป็นการวางแผนนะคะ วางแผนที่จะนำสิ่งนี้ ออกสู่ ท้องตลาดได้ นะคะ อันดับแรกเนี่ยจะต้องฝ่าฟันให้มันสำเร็จขึ้นมาก่อน ซึ่งถ้าคุณจะให้งานอดิเรกของคุณนี้สร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณ ก็จะต้องมีการวางแผนทางการตลาดทางการเงินให้ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ไปถึงต่างประเทศได้เลยทีเดียวนะคะ คุณที่เลือกไพ่ เด็กที่สอง ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม นะคะ ใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณสร้างสรรค์นั้นจะทำเงินให้กับคุณได้ไหมนะคะ นะคะ คุณที่เลือกไพ่ เลขที่สาม สิ่งที่คุณทำนี้ คุณกำลัง เรียนรู้มันนะคะ มันจะต้องใช้ความพยายาม แล้วก็จะต้องใช้ทุกวิธีทุกวิถีทางที่คุณมีอยู่ ในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นมา คุณรักที่จะทำมัน คุณชอบมากๆเลยนะคะ งานชิ้นนี้ คุณ อาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ชอบนะ คุณรักที่จะทำงานชิ้นนี้ คุณก็เลย หาเวลา นะคะ มาสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งคุณได้ทำมานานแล้วนะ บางที ก็ไม่มีเวลาทำบ้างนะคะ บางทีงานชิ้นนี้ก็พักไว้ บางทีมีเวลาก็เร่งบุกทำอย่างเอาจริงเอาจังเลยทีเดียวนะคะ คุณจับงานชิ้นนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ทำมานานแล้ว ลองผิดลองถูกมานานแล้ว นะ แล้วคุณก็หวังว่า งานชิ้นนี้เนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ นะคะ คุณมีการวางแผนนะ แต่ว่าเนื่องจากว่า มันยังไม่ได้สำเร็จนะคะ มันยังไม่สำเร็จ เพราะว่าจะต้องมีการเรียนรู้ให้มากขึ้นกว่านี้ ไพ่แนะนำว่า ขอให้คุณไป ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไปขอบุญขอบารมี จากสิ่งที่คุณเคารพนับถือมาเป็นกำลังใจให้กับคุณ นะ แล้วคุณก็จะพบ หนทางในการแก้ไข ปัญหาที่มีอยู่นะคะ คุณจะพบทางออก มันอาจจะทำให้คุณ มีสมาธิมากขึ้น หรือบางท่านบางคนอาจจะ ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเพื่อให้ จิตสงบนะคะ จิตสงบแล้ว เราก็จะมีจิตใจผ่องแผ้ว นึกอะไรก็จะออกหัวสมองก็ไม่ทึบตัน นะคะ คุณต้องผ่านพ้น ช่วงนี้ไปก่อน นะ คุณจะต้องสร้างให้มันสำเร็จเสียก่อนนะคะ งานชิ้นนี้ ซึ่งต่อไปนั้น มันจะนำเงินนำทองมาให้คุณได้นะคะ มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ แต่คุณจะต้องมีการวางแผนที่ ดีนะคะ แล้วก็จะต้องมีการ มองการตลาด มีการรุกการตลาดให้ดี มันจึงจะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่ ใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณ ได้ไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่คุณสร้างสรรค์นั้น มันจะทำเงินให้คุณได้ไหม นะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่ คุณเป็นนักบริหารอยู่แล้วนะ คุณอยู่ในในตำแหน่งผู้บริหาร นะคะ ดังนั้น คุณจะมอง ตลาด มองธุรกิจ อะไรที่เป็นธุรกิจคุณจะมองอย่างทะลุปรุโปร่งนะคะ สิ่งที่เป็นงานอดิเรกของคุณนี้ มันเป็น สิ่งที่ มีความโดดเด่นมากๆนะคะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประดับของตกแต่ง คุณ มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังเลยนะคะ กับงานอดิเรกชิ้นนี้ คุณต้องการที่จะให้มันสร้างรายได้ให้กับคุณ ไพ่บอกว่า มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้จริงๆนะคะ แต่ คุณจะต้อง ทำให้มันสำเร็จขึ้นมาก่อน นะ คุณจะต้องทำงานอย่างหนัก คุณจะต้องศึกษาให้มันอย่างถ่องแท้ เพียรพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปให้ได้นะคะ คุณจะต้องฮึดอึดสู้นะ แล้วคุณก็จะต้องมีความชัดเจน ในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ นะคะ มันมีบางช่วงบางตอนที่คุณ พักงานนี้ไว้ นะคุณอาจจะไม่มีเวลา เพราะว่าคุณมีงานบริหารงานประจำของคุณอยู่แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณต้องการที่จะให้งานชิ้นนี้สร้างรายได้ให้กับคุณ ให้คุณสู้ฝ่าฟันไปให้มันสำเร็จ นะคะ งานชิ้นนี้ จะ ออกสู่ตลาดเวทีโลกได้เลยทีเดียว นะคะ มันจะมีการต่อยอดไปในทางที่ดี เพราะว่าในสายตานักบริหารอย่างคุณ มันสามารถจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ นะคะ แต่มันจะต้องสำเร็จเสียก่อน ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่ห้านะคะ ใน topic ที่ว่า งานอดิเรกของคุณ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ไหม นะคะ มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่คุณสร้างสรรค์ จะทำเงินให้กับคุณได้หรือไม่ งานอดิเรกของคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจน ว่าจะ ทำ หรือไม่ทำ นะคะ มันยังคลุมเครืออยู่ จริงๆแล้วคุณก็ อยากที่จะ สานต่อมันนะ คุณอาจจะเคยจับงานชิ้นนี้มาแล้ว แต่ว่ามันอาจจะพบกับอุปสรรคปัญหาที่คุณ แก้ไม่ตกนะ คุณก็เลยพักมันไว้ก่อน นะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณเลย มันไม่เหมือนกับที่คุณคิดเลย ทั้งๆที่คุณก็พยายาม อย่างเต็มที่แล้ว นะคะ คุณรู้สึกว่ามัน มีอุปสรรคมากมายเหลือเกินนะคะ กับงานชิ้นนี้ ดังนั้นมันทำให้คุณ นิ่งไปนะคะ หยุดนิ่งไป จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีการวางแผนนะ คุณวางแผนมันนะคะ วางแผนที่จะสร้างสรรค์ งานชิ้นนี้ ไพ่บอกว่า งานชิ้นนี้จะสร้างรายได้ให้กับคุณ ได้อย่างพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยเกินไป แต่คุณจะต้องตัดสินใจให้แน่วแน่เสียก่อนนะคะ ว่า คุณจะต้องเอาจริงเอาจังกับมัน ตอนนี้ สถานการณ์ทางการเงินของคุณอาจจะ ต้องรัดเข็มขัด อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ การที่จะมาลงทุนกับสิ่งนี้เนี่ย มันก็ทำให้คุณหนักอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณปลดล็อกได้นะ แล้วคุณก็ตัดสินใจละว่า งานอดิเรกชิ้นนี้ของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะ ต่อยอดได้ ไพ่แนะนำว่าขอให้คุณสลัดความ เบื่อนะ สลัดความเซ็งที่มันไม่ได้ดั่งใจสักที มันไม่ได้สมหวังสักที ให้คุณตั้งใจแน่วแน่ ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ แล้วมันก็พอที่จะ สร้างรายได้ให้กับคุณนะ งานจะต้องสำเร็จเสียก่อนนะคะ คุณจะต้องมีการวางแผนที่ดี เมื่องานสำเร็จแล้วก็จะต้องวางแผนในการตลาดนะคะ วางแผนในการที่จะ ประชาสัมพันธ์ งานชิ้นนี้ออกสู่ท้องตลาด เงินที่ได้มาก็จะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้เสียก่อน ในการที่คุณ จะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ว่าคุณจะต้องทำสำเร็จนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่ห้า สวัสดีค่ะ